สวัสดียามมื้อเช้าครับ ครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งแปลงมันของลูกค้าครับที่ซื้อขี้หมูไปครับผม วันนี้ เขาจะถอนแล้วครับ เลยได้โอกาสพามาเบิ่ง อู้มันคือแตกดีแท้วะ แกจะขุดหรือจะให้ฉันขุด
แกขุดหรือว่า
ทายกันนะสิพามาเบิ่งมันลูกค้าครับพี่น้อง ใส่ขี้หมูล้วนๆนะครับ ไม่ได้ใส่เคมีนะครับ เพิ่นซื้อขี้หมูไปจากเขานี่แหละพี่น้องเพิ่นจะถอนแล้วครับ ได้โอกาสพามาเบิ่งโอ้มาแล้วหัวหนึ่งดินเขาคือแข็งดีแต่ว่าดินเนี่ยใส่แต่ปุ๋ยรองพื้นครับนี่ครับ ใส่แต่ปุ๋ยรองพื้น ขี้หมูอัดเม็ด100 ลูก 10 ไร่โอ้ยอะหัวมันไกลกันเลยวะเบิ่งพี่น้องหัวมันเขาเจ้าไกลกันเลยนี่ แปลงนี่เจ้าของสวนเขาบอกว่าเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีครับสิขุดให้พี่น้องเบิ่งมันขี้หมูครับมันขี้หมูนะครับ ไม่ใช่ขี้ไก่นะครับขี้หมูนะครับ เรามาเยี่ยมชมนะครับ เยี่ยมชมของลูกค้าครับ อีกเล็กน้อยเขาก็จะ ได้เบิ่งของเจ้าของ โอ้สุดยอดสุดยอด ใส่เวลาโดนเติบด้วยนี่ แข็งจัง แข็งจัง สุดยอดเลยพี่น้องเอ๋ย ขนาดขวดฟังเดียวได้นี่ อุ้ยเสียบถือหัวมันเหรอ จังเลยพี่น้องจังเลยพี่น้อง มันขี้หมูนะครับ เองมันลูกค้าหัวใหญ่กว่าของเฮาอีกครับ <laughs> โอ้หัวกายกันเลย พูดอะ พูดอะ สุดยอดเลยพี่น้อง เห็นปะครับ คนแคะเมื่อยล่ะ เห็นบ่พี่น้องนี่ มัน8 เดือนเด้ครับนี่ ผมแม่นมันขวบหนึ่งได้นี่ เพิ่นบอกว่ามัน8 1 8 1 8 เดือน โอ้ ตรงนี้มันน่าจะมีหัวอยู่นี่ เอาเข้าๆส่ำนี้ก่อนพี่น้อง สุดยอดบ่ มันขี้หมูครับ เบิ่งมันของลูกค้าครับ มื้อนี้พามาเบิ่ง ยามมื้อเช้าครับ แดดบ่ฮ้อนครับ ลูกค้าสั่งขี้หมูไป 100 ลูก 10 ไร่ เพิ่นสิถอนแล้ว เลยขอเพิ่นพามาเบิ่งครับ หัวมันดก ดกครับ เป็นมันพันธุ์ 81 ถือว่าโอเคครับ มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี แล้วเขาปลูกระยะห่างประมาณ 60 ถึง 70 เซน ถือว่าโอเคครับ หัวเพิ่นนี่ โอ้ ดกแฮง สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด